โอ้จูลี่ต้องเอาหน้าออกมาหน่อยลูก
ได้ไหม หรือพี่ปิ๊กต้องฝั่งนี้
ยิ้มได้ยิ้มได้
โอเคไม่ออกไม่งั้นเสียงมันไม่ได้ยิน
ยิ้มได้ยิ้มได้สบายตัวเองได้เนาะ โอเค
พูดกันดังนิดนึงนะคะเพราะว่าเสียงข้าง
ได้ครับ
เสียงมันดัง
บนมัน จูลี่ดังนิดนึงนะลูกอ่ะ
ค่ะ
อ่ะ
โอเคนะคะ
เป็นหนึ่งสองสามอ่ะโอเค
อ่ะ
อ่ะพูดถึงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นิดนึงค่ะในฐานะคุณได้เป็นคนดูแลน้องมีมาตรการอะไรยังไงเขาก่อนหน้านี้
อ่า
คืออันนี้ก็เป็นลูกสาวเรานะครับ แล้วก็จริงๆแล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณเต้เองนะครับ ยุ่งกับการเตรียมงานเรื่องThe Face Men มาโดยพักหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่อยู่ประเทศไทยด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง แต่ว่าทราบเรื่องของเขา แล้วก็เราได้คุยกัน แล้วเคยพูดไป แล้วก็ยังยืนยันคำเดิมที่พูดว่า ยังไงเขาก็เป็นคนที่เราต้องดูแล นะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำไปเนี่ย เรามองว่าเขาไม่ได้ทำร้ายใครนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตละ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เมื่อเขาได้รับโอกาส ที่ดีแล้วที่เป็นที่มีอาชีพที่มีโอกาสที่ดีแล้ว ขอให้เขาอะได้ใช้โอกาสนี้ให้ดีที่สุดต่อไปนี้นะครับ แล้วก็ไม่ ต่อไปนี้ก็ดูแลตัวเองให้ดี แล้วมีอะไรให้บอกนะครับ ว่าจะได้ไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต
ถามจูลี่
อ่ะจูลี่เองคะสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างดีกว่าหลังจากที่พอเกิด
เป็น
ข่าว
เรื่อง
เรื่อง
นี้ขึ้นม
อะไรขึ้นมาอะไรอย่า
เป็นราว
าเออ
งเงี้ยค่ะ
เปล่า
ก็ตอนนี้โอเคขึ้นมากๆ แล้วพอได้กำลังใจจากแฟนๆ แล้วก็ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
อืม
เครียดขนาดไหนคะ
เครียดขนาดไหนอืม
มันก็สภาพจิตใจมันก็คงไม่ได้ดีนะคะ แต่ก็พยายามฟื้นฟูจิตใจตัวเองไม่พยายามคิดบวกค่ะก็มันต้องอยู่กับเราไปแล้วเราก็ ต้องอยู่บนโลกนี้ต่อไปให้ได้ค่ะ เรามาไกลขนาดนี้มันไม่ตรงนั้นมันถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วใช่ค่ะ
มันเป็นบทเรียนเรายังไงบ้างไหม
อืม อืม
ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว แล้วเราก็ เหมือนตอนนั้นยังเด็กด้วยเนาะพี่เต้
นานหรือยังคะ
นานเลย
ก็ประมาณ19ค่ะ
อายุ19
อืม
กำลังใจล่ะคะจากคนรอบข้างที่มาถึงเราเป็นยังไงบ้างจูลี่
ก็ทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะก็มีแต่กำลังใจที่ดีบอกว่ามันเป็นอดีตแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็เดินต่อไปนะเรารอติดตามผลงานในปัจจุบันนะคะ
อืม
เห็นมีข่าวว่าก่อนหน้านี้ถึงขั้นไปบวชอันนี้จริงหรือไม่จริงยังไงอะคะ
ยัง
เรื่องบวชอันนี้หนูตั้งใจจะบวชนานแล้วค่ะก่อนจะเกิดเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นค่ะตั้งใจจะบวชหนูบวชทุกปีอยู่แล้วค่ะ
พอได้ไปบวชมาแล้วมันสบายใจขึ้นไหมคะหลังจากได้อะไรเงี้ย
เป็นการบวชที่ไหน
ใช่ก็สบายใจขึ้นด้วยค่ะ
อันนี้ไปบวชมากี่วันที่ไหนยังไง
เออที่ไหน
หนูบวชประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เป็นบวชชีพราหมณ์
เป็น
เป็นบวชที่ค่ะ
อืมที่วัดไหนคะตัวเอง
โอ้โหอย่าไปต้องรู้
ก็วัด
อ่าโอเคไปบวชชีพราหมณ์มาโอเค
เอามา น้องอุตส่าห์ไป
ตอนนี้ถือว่าเขาเรียกว่าสตรองที่จะกลับมาลุยงานอะไรอย่างนี้ได้เต็มที่เลยไหมจูลี่
นะ
พร้อมค่ะ
strong ไม่ strong ไม่รู้แต่ว่าเป็นลูกเราต้อง strong นะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้เขาต้องทำงานต่อเขาต้องทำงานต่อที่ผ่านมานี้จริง
อืม อืม
ๆเขาก็มีงานทุกวันนะเขาไม่ได้ไม่มีนะบอก
อืม
อ่า
ก่อนนะ แต่เพียงแต่ว่าเราคิดว่าให้เขาพักผ่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่า เดี๋ยวความเด็กของน้องแล้วก็ยังไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้เดี๋ยวพูดอะไรแล้วไปกันใหญ่ก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีคนในใครเอาไม่รู้ออกมาพูดอะไรกันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
อืมอืม
แต่เต้เองอย่างช่วงแรกๆก็โดนเพราะว่าแบบพอมีกระแสออกมาก็เลยพักงานน้องไป
เออ
อืม
นั่นไงคือได้พูดชัดเจนตอนนั้นว่าได้บอกว่าพักจริงแต่ไม่ได้พักเพราะว่ายุตินะครับการยุติกับการ
พักไม่เหมือน
พักรบแป๊บหนึ่งคือขออนุญาตให้น้องเข้ามาแล้วเพราะตอนนั้นเราก็ต้องขอคุยกับน้องก่อน
อ่า
อืม
คือก็เลยบอกว่าอุ๊ยงั้นหยิบเขาเรียกว่าเก็บตัวไม่ได้เรียกเก็บพักได้เปล่าวะพักกับเก็บตัวเหมือนกัน
อ่า เออ
<laughs>
ไหมไม่เหมือนนะขอเก็บตัวก่อนแล้วก็มา
เออเออ
อ่า
นั่งคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ หาซิว่าเราจะทำยังไงกันต่อมาปรึกษากันก่อนระหว่าง
อืม
ครอบครัวกันเองก่อนเพราะว่าเวลาเกิดเรื่องเหมือนครอบครัวทุกครอบครัวต้องปรึกษากันเองก่อนแล้วพอปรึกษากันแล้วอยู่สบายใจไหมดีขึ้นหรือยังสติได้หรือยังอ่ะโอเคแล้วมาพูด
อืม อ่า
แล้วก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยมันต้องถึงขั้นแถลงข่าววะมันต้องขนาดนี้หรอมันไม่ใช่เรื่องที่แบบมันน่าภูมิใจหรือว่าน่าที่แบบเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ขนาดมีเรื่องคนเราที่แบบ
<laughs>
วันฆ่าแกงกันลบกันอะไรกันเป็นตั้งเยอะตั้งแยะมันไม่เห็นต้องอะไรขนาดนี้ก็เลยบอกว่าเอองั้นวันนี้ก็มาร่วมงานสนุกสนุกมาให้กำลังใจพี่ๆเป็นฐานะซีซั่น3เขาถูกวางตัวให้ต้องมาอยู่แล้วก็เอาวันนี้ละกันเพราะว่า
อืม อืม อ่า
เราอยู่ด้วยเราดูแลเอง
อ่าอ่ะจูลี่ถามนิดนึงคิดจะเอาเรื่องฟ้องร้องคนที่เอาแบบอะไรมาเผย
ปกป้อง คิด
เอามาปล่อยอืม
แพร่ไหมเรา
ไม่ดีกว่าค่ะหนูปล่อย
ไม่แต่ว่าอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตเป็นคนอย่างนี้เพราะว่าเราเป็นคนดูแลเขาเราขอพูดว่าไม่เป็นไร
อืม อืม
นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราโอเคแล้วนะฮะแต่ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยขอความร่วมมือมากๆเลยนะครับขอความกรุณาขอความร่วมมืออย่าโพสต์ต่อให้น้อง ต้องเสื่อมเสียหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นความผิดทางกฎหมายด้วยซ้ำไปเกี่ยวกับพรบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเนี่ยคือจริงๆอย่างหนึ่งคือกลัวว่าเดี๋ยวพอพูดแล้วยิ่งโพสต์กันใหญ่เลยจริงๆเป็นความผิดทางกฎหมายนะครับเราสามารถเอาความได้กับคนที่เพราะว่าถือว่าทำให้น้องเสื่อมเสียอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เราก็แค่เรามาวันนี้เราขอความร่วมมือนะครับก็
อืม
ถ้ายังไงขอความร่วมมือเถิดนะครับไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นเรื่องบานปลายมา
อืม
จากเคสนี้เราจะต้องไปเช็คเด็กในสังกัดคนอื่นๆไหมคะว่าใครเคยมีประวัติ
ไม่ดีหรอก นี่นะจริงๆเช็คทุกปีแล้วก็เช็คลึกซึ้งมากนะครับแต่ว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยในกรณีนี้เหมือน
เออ ค่ะ อืม
อืม
กันตรงที่ว่า บางทีเหมือนเราอ่ะคุณเต้ test ตัวเองอ่ะบ่อยลงอินสตาแกรมแล้วแบบว่ามันลบแล้วมันก็
อ่า
ก็ยังอยู่
ยังเก็บ record อยู่ไงคือคนที่เขาเห็นเขาก็
อืม
cap เอาไว้แล้วมันไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยครับก็มันก็เป็นธรรมดาครับ
อืมอย่างคุณ
แค่ให้ระวัง
อย่างเรื่อง
ใช่ก็คราวนี้ก็ต้องระวังมากขึ้น
อย่างคุณ อ่
เออ
เราเองก็ต้องระวังตัวเอง
า อ่ะ
เราต้องบอกตัวเองด้วย
อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นกระทบงานของน้องบ้างไหมคะ
จริงๆงานเยอะขึ้นเอาจริงๆ
อืม
อืม
เพราะว่าคนอยากเจอน้องมากขึ้นแต่ว่าเราไม่อยากให้ไป
อืม
อืม
นะครับเราคิดว่า ไม่ใช่เวลานี้แล้วก็ไม่ใช่ทางนี้นะคะแล้วก็น้อง
อืม อืม
ไปในอดีตของน้องอะไรไม่รู้ด้วยความอะไรไม่รู้แต่ว่าวันนี้น้องกำลังไปอย่างนี้แล้วแล้วไปอีกที่ที่หนึ่งแล้วเป็นโอกาสอีกอย่างหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากไปตอกย้ำตรงนั้นนะครับแต่ว่าถ้ากลับมาแล้วจะมี
อืม อืม
บทบาทที่ สวยนะครับที่ มีเสน่ห์ยั่วยวนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยในต่อไปในอนาคตก็จะเป็นเรื่องของความเป็นมืออาชีพในการที่น้องจะทำงาน
อ่า อืม คุณแม่จะเริ่มให้น้องกลับมาทำงานตอนนี้
แล้วให้แล้วเนี่ยให้แล้ววางแผนแล้ว
อ๋อเริ่มแล้วอ่า
เออ
เดี๋ยวก็ได้เห็นอะไรต่างๆนะคะแล้วก็
อ่าอ่า
น้องโอเคแล้วนะ
ค่ะ
อ่า
ครับก็รอแค่วันนี้พูดซะแล้วก็โอเค
อ่า อ่ะ
เออ
จูลี่พูดถึงแฟนๆดีกว่าที่ให้กำลังใจเรามาตลอดในช่วงนั้นเลยเพราะว่ากำลังใจเยอะมากจริงๆแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเยอะมากๆหนูอ่านทุกคนเลยค่ะที่ทักมาเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ตอบกลับไปก็คือแบบว่าขอเก็บเขาเรียกว่าตอนนั้นมันเครียดเนาะพี่เต้
อ่า
อ่ะ
ก็
อ่า
ขอบคุณหน่อย
ใช่ก็คือต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ให้กำลังใจก็ ทุกคนช่วยให้หนูดีขึ้นได้ค่ะต้องขอบคุณ
อืม
ต้องขอบคุณ
มาก
ต้องขอขอบคุณพี่ๆตรงนี้มากกว่านะครับที่แบบเข้าใจน้องด้วย
ใช่ขอบคุณ ทุกคนด้วย ใช่ค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่เต้ด้วยค่ะ
เออ
อ่าลูกสาว
ที่เป็นกำลังใจ
อ้าวแน่นอนลูกใครใครก็รักอะว่าสร้างมากับมือเนาะ
อ่า เออ
นะคะ
เออลูกเจ็บแม่ก็เจ็บนะคะ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหรอกเขาก็ไม่อยากให้คือเขาไม่ได้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่เขา อยากจะทำอ่ะ
อืม
มีคนที่อยากทำเยอะแยะก็อันนี้เขาไม่ได้อยากทำจริงๆก็
อืม
โอเคค่
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณครั
ะ
บ
ค่ะ
ถ่ายรูปคู่
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กันนิดนึงค่ะคุณแม่คุณลูกค่ะ อ่ะ
โอเคอันนี้ของใครเอ่ย
ดีอ่ะสองคนขอกล้องพี่กับแดนโทษนะลูกมาสองคนคะมาค่ะหนึ่งสอง เดี๋ยว ขออีกทีนะคะมาค่ะหนึ่งสองดีค่ะหนึ่งสอง
ขอตรงนี้ด้วยค่ะโอเคค่ะหนึ่งสองสาม
เอาเลย
ตอนนี้นะคะหนึ่งสองสามอีกทีนะคะหนึ่งสองสาม
น้องยิ้มมาโทรศัพท์พี่ใส่กระเป๋าหลังพี่เลยก็ได้
ได้ค่ะ
ใส่กระเป๋าหลังไปเลยใส่กระเป๋าหลังพี่ไปเลย
กล้องนี้ต่อนะคะ อีกรูปนะคะ
ละลายแล้ว
ได้ค่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
แม่จูลี่ขออีกทีนะคะ
โอเค
แหมสวยได้แม่นะคะ
สวยได้ไหม
นี่นะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
โอเคได้นะคะ
กล้องนี้นะครับ